อันนี้เราเพิ่งเลิกเรียนกันนะคะ เราไปเรียนกี่นาทีคะอิง
20 นาทีค่ะ
เรียนไม่ได้มี20นาทีเข้าไปนาทีที่เท่าไหร่จ๊ะ8 38เรียน20นาทีเท่านั้น เพราะว่าวันนี้เจอปัญหา
แอร์เสียค่ะร้อนมาก
ตอนแรกตกใจมากเลยเข้าไปประตูเปิดอยู่3ประตูกูจะเข้าประตูไหนประตูไหนคะ
ประตูที่ไม่เห็นหน้า
เอาประตูไหนคะ
ประตูที่
ประตูไหนจ๊ะประตูที่3ประตูไหนจ๊ะ3จะบอกว่าร้อนมากร้อนที่สุดวันนี้เรียนน้อยร้อนจนไม่มีอารมณ์จะเรียนเลยใช่ไหมคะอิง
ใช่สมาธิในการเรียนไปหมดแล้วค่ะ
วันนี้เรามาส่งเนยเข้าห้องน้ำนะคะใช่หรือเปล่าเนาะ เราจะไปไหนต่อเนย อ๋อโอเค อ๋อโอเควันนี้เพราะว่าพวกเราเกิดมาพร้อมลูกคอที่ฟ้าประทานมาทุกคน ฮะเราไปทำอะไรจ๊ะซื้อกระดาษเช็ดก้น เดี๋ยวไว้ร้องเพลงแล้วเราจะพาไปนะ ไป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 สิไปสิ แอปเบลใช้บีบี